ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันกับเกม Anime Royale กันอีกแล้วนะ
I
Anime Royale เย่ซึ่งคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่คลิปที่จะมาดูตัวละครหรือว่ารีวิวอะไรพวกนั้นนะแต่ว่าจะเป็นคลิปที่มาเรียกว่าแจกสูตรไม่ก็แนะนำซะมากกว่านะซึ่งเนื้อหาของคลิปวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการหา trait reroll ฉบับคนขี้เกียจกันนะ ก็มันอาจจะได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งวิธีที่สามารถหาได้แบบคนขี้เกียจเหมือนกูนะซึ่ง ถ้าให้พูดเนี่ยในแบบนี้เนี่ยมันมีวิธีหา trait reroll หลายทางนะเนี่ยจริงๆไอการลง challenge ก็เป็นหนึ่งใน วิธีที่ได้นะแต่ว่ามันก็ไม่คุ้มเวลาหรอกมันบอกแล้วไงวิธีสำหรับคนขี้เกียจนะไม่ก็อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือการมาแลกลูกบอลกับโกคูนะให้ครบ7ลูกนะซึ่งมันจะได้7ลูกเนี่ย7ลูกเนี่ยจะได้ทั้งหมด7ลูกได้ทั้งหมด100 7ลูกได้ทั้งหมด100 reroll นั่นเองนะถ้าสมมุติว่าจะเอา 1,000 ก็ต้องเก็บให้ได้ เซตละ10ลูกประมาณนั้นก็คือ70ลูกอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าวิธีที่เราจะมาแนะนำในวันนี้มันสบายกว่านั้นเยอะเลยนะแล้วก็ถ้าทำแล้วเนี่ยอาจจะได้ประมาณ900ถึง 1,000 reroll เลยนะแต่ก่อนอื่นใส่โค้ดก่อน พี่แกแจกโค้ดมาพอดีนะนี่ซูน พี่แกเปลี่ยนไอคอนของ diamond แล้วนะ reroll 50 อันเนาะแล้วก็นิ้วนั่นแหละพี่แกก็ให้โค้ดมาเนาะแล้วก็ spoil เป็นอัปเดตน่าจะเป็น Solo Leveling นะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะก่อนที่จะอัปเดต Solo Leveling นั่นเองซึ่งเป็นอัปเดตที่ใหญ่นะน่าจะเป็นอัปเดตใหญ่ที่สุดเท่าที่เกมนี้เคยอัปเดตมาแล้วมั้งก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวเราเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะซึ่งต้องรีบทำเนาะก่อนที่อีเวนต์มันจะออกไปนะเพราะว่าอีเวนต์นี้เราต้องทำร่วมกับอีเวนต์วาเลนไทน์เว้ยนี่อาจจะงงนะว่าวาเลนไทน์เนี่ยมันได้ reroll ได้ยังไงนะซึ่งวิธีที่กูใช้ก็คือการไปฟาร์มแต้มตรงนี้นะแล้วก็ให้เรา spin ตรงนี้ไป spin เล่นไปเลย นี่แหละวิธีนี้แหละง่ายมากๆสำหรับคนขี้เกียจนะก็คือ ในนี้เนี่ยเห็นว่ามันจะมี reroll อยู่ 11.99% นั่นเองนะ trick ง่ายๆเลยคือคุณไปลงด่าน Legend เนี่ย Valentine Castle เนี่ยให้กด Modicate เป็น 50 นะ แล้วก็กดเล่นไปเลย แค่นี้เลยแค่นี้เลยแค่นี้เลยจริงๆก็โอเคนะแล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมปรับเป็นคูณ 3 ให้เรียบร้อยเลยนะก็มันมีวิธีเล่นอยู่2ทางนะก็คือ1ปล่อยให้บ้านแตกอัตโนมัติเลยคือไม่ต้องวางตัวกับวางตัวละครนะซึ่งถ้าสำหรับคนขี้เกียจจริงๆหรือว่ายังไม่ค่อยมีตัวละครเราก็แนะนำให้ปล่อยฐานแตกไว้นะก็คือไม่ต้องวางตัวละครอะไรเลยก็รอให้มอนเนี่ยมันวิ่งเข้าฐานจบๆไปนะ อันนี้คืออะไรอ๋อ teleport เนี่ยก็ปล่อยให้มอนมันวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งไป เนี่ยรอมอนมันวิ่งไป อันนี้คือลูลูสไปเนี่ย ก็รอมันวิ่งไปก็รอมันวิ่งไป วิ่งเข้าฐานไปเนี่ยก็ปล่อยชิวๆเลยก็ปล่อยให้มอนมันเข้าฐานเราเลยนะโดยที่เราไม่ต้องวางอะไรเลยนะเนี่ย ก็มันจะได้ตาละประมาณ121ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีคูณ2ซึ่งเราแนะนำให้ลงแบบคูณ2จะได้ตาละประมาณ 400-500 อันนะ เดี๋ยวเราลองมาดูแบบวางตัวละครบ้างดีกว่านะซึ่งมันก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่หรอกก็แค่มันจะยื้อเวฟเฉยๆนะ เนี่ยถ้าสมมติว่าวางตัวละครหรือว่าฐานเราแล้วยื้อเวฟเนี่ยจะได้ประมาณนี้เนี่ยประมาณ 1,000 กว่าอันเนาะซึ่งถ้ามีคูณ2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าๆนะ ก็นั่นแหละนะก็มีแค่นั้นเลยคุณแค่ไปลงด่านที่บอกไปเนี่ยไอ้ด่าน Valentine Castle เนี่ยแบบคูณ50ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยนะแล้วก็เอาแต้มเนี่ยมาแลกไอ้ตรงนี้นะ Love Shop นะเพื่อให้มันหมุนได้ไอ้ reroll ตรงนี้แค่นั้นเองนี่เลยวิธีโคตรจะง่ายนะสำหรับคนขี้เกียจแบบกูนะซึ่งเราแนะนำให้ลงช่วงที่มีคูณ2นะซึ่งคูณ2เนี่ยของบ้านเราเนี่ยจะเริ่มต้นวันเสาร์ตอน 7 โมงเช้านะถึงวันจันทร์ 7 โมงเช้านั่นเองนะเราแนะนำให้ฟาร์มช่วงนั้นเนาะแล้วก็ช่วงไหนที่มันไม่มีคูณ2เนี่ยให้เอาเวลาไปเล่น map อื่นดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้ Anime Royale เนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลยนะถ้ายังไม่อัปเดตนะ ก็แหละประมาณนั้นละกันเนาะซึ่งส่วนมากเนี่ยเราจะได้ฟาร์มได้ประมาณ1ล้านนะก็1ล้านเนี่ยเอามารีตรงนี้เนี่ยจะได้ประมาณ 900 ถึง 1,000 reroll นะ นอกจากจะได้อันนั้นแล้วเนี่ยยังมีโอกาสได้เป็นเรื่องของ Shiny Stone ด้วยนะShiny Stone นี่ก็คือทำให้ตัวละครเป็นร่าง Shiny นะ แล้วก็มีพวก Trade Stat Reroll ป่ะ เนี่ย อันเนี้ย Stat Reroll นะ เรามีประมาณ 3,000 กว่าอันนะ แล้วก็นิ้วสุคุนะนะ นิ้วสุคุนะก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก กูไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้เท่าไหร่นะ ก็นั่นแหละนะ วิธีนี้เนี่ยโคตรจะง่ายเลยนะ ให้รีบมาลงเล่นกันนะเพราะว่าอัปเดต Solo Leveling เนี่ยมันจะเอาพวกนี้ออกแล้วนะ ไออีเวนต์วาเลนไทน์เนี่ย อันนี้ก็เอาออกนะ ไออีเวนต์ไอ จูฮาบัตเนี่ยมันก็เอาออกนะ เอาออกหมดเลยนะเพราะฉะนั้นรีบมาทำก่อนแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ไหนๆละ ลอง test ไอ้นี่ดิ ดวงดิ ลอง test ดิว่าความขลังของไอที่ reroll code เนี่ยมันจะขลังไหม ดูดิโมนาดจะมาไหมโมนาด โมนาด โอ้ยไม่เอาอะ overkill เอาโมนาดครับ จบที่อาร์เคนนะไอโค้ดนั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะก็นั่นแหละหาเวลาทำเอาแล้วกันนะ